แอนตี้ถล่มเหยียดเทรนด์ apologizetolisa หลังแอคเคาท์ NewJeans โพสต์ข้อความเหยียด จากกรณีการจับตาความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างลิซ่ากับเฟเดริกหลังจากที่สาวลิซ่าเนี่ยได้ใส่ชุดบิกินี่ลงอินสตาแกรมก็ทำเอาแฟนๆนั้นรู้สึกเซอร์ไพรส์กันหนักมาก เพราะว่าเจ้าตัวไม่เคยลงภาพแซ่บขนาดนี้มาก่อน จนแฟนๆนั้นสังเกตเห็นว่าเธอกำลังเที่ยวพักผ่อนอยู่กับเฟเดริกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าสถานที่ดังกล่าวนะคะ ก็คือสถานที่เดียวกันกับเจราดีนอาโนภรรยาของอเล็กซองอาโนนะคะพี่ชายของเฟเดริกนั่นเอง โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเลยทำให้แฟนๆนั้นคาดการณ์อย่างรวดเร็วว่าสาวลิซ่าอาจจะกำลังเดทกับเฟเดริกเป็นครั้งที่ สอง อยู่หรือเปล่า ซึ่งเป็นทริปที่ร่วมกันกับพี่ชายและพี่สะใภ้ของเขาในกรีซ แต่ทั้งนี้นะคะก็เป็นการคาดเดาจากแฟนคลับเท่านั้นจนกระทั่งเหตุเกิดในช่วงเที่ยงวันของวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เมื่อ account ทาง PopCrave แอปเขาอัปเดตข่าวศิลปินของนักร้องป๊อปได้ทำการโพสต์รูปของสาวลิซ่าที่กำลังใส่ชุดบิกินี่พร้อมกับแคปชั่นด้วยว่า Blackpink Lisa look amazing in a new photo และจากโพสต์นี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เนื่องจากมีคนตาดีนะคะ เห็นแอคเคาท์รายหนึ่ง NewJeans Global พร้อมด้วยเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ที่ได้โผล่คอมเมนต์ว่า she look terrible เธอดูแย่มากๆ พร้อมด้วยอีโมจินะคะ อุนจิอ้วกแล้วก็นิ้วกลาง งานนี้นะคะ พอแฟนๆ ได้เห็นก็เข้ามาถล่มยับเรียกร้องขอคำขอโทษที่โพสต์ข้อความไม่ดีต่อสาวลิซ่า และจากนั้นไม่นานนะคะ ทางแอดมินของ Account NewJeans Global ได้ออกมาชี้แจงว่า Account นี้ได้ถูกแฮกเกอร์โจมตี และเหล่าแอดมินทุกคนไม่ได้มีใครเป็นคนโพสต์ข้อความที่ต่อว่าสาวลิซ่าดังกล่าว รวมถึงได้มีช่วงเวลาหนึ่งที่มีข้อความภาษาอาหรับิกแปลกๆโพสต์ใน Account ของ NewJeans Global ด้วย และแม้ว่าทางแอดมิน NewJeans Global นะคะจะกล่าวขอโทษที่ทำให้แฟนๆของสาวลิซ่าไม่สบายใจ แต่ทางแอดมินก็ยืนยันว่าไม่ใช่การกระทำของเหล่าแอดมินก็ตาม แต่ในจุดๆนี้นะคะ แฟนๆของลิซ่าหลายคนก็รู้สึกว่าไม่เชื่อ และยังคงเรียกร้องคำขอโทษจากแอดมิน NewJeans Global เพราะไม่เชื่อว่า Account NewJeans Global นั้นจะถูกแฮ็กและเชื่อว่าทางแอดมินของ NewJeans Global นั่นแหละลืมสลัก Account และโพสต์แสดงความคิดเห็นเกลียดชังต่อสาวลิซ่ามากกว่า และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้ประโยค apologize to Lisa ติดเทรนด์ทั่วโลกอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่กี่นาที และแฟนๆ ก็ยังคงโพสต์ข้อความกันอย่างดุเดือดนะคะ จน account ดังกล่าวเนี่ยต้องปิดตัวลงไป แต่ดูเหมือนว่าดราม่ายังไม่จบลงง่ายๆนะคะ เพราะนอกจากการเรียกร้องให้ขอโทษลิซ่าแล้ว ก็ยังให้มีการขอโทษศิลปินวงรุ่นน้องอย่าง NewJeans เนื่องจาก account นี้เป็น account ที่ถูกสร้างขึ้นโดยแฟนคลับ แต่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่าเป็นทางตัวศิลปินเอง อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทางช่องสยามนิวด้วยนะคะ